ดีกว่า airdrop airdrop
บนเนินนะบนเนินนะ หาขว้างระเบิดไปก่อน
ละละละ
CCU ซุปหวะ
หลังเนินปุ่น
โอ้ไก่แง่ว
เต็งสองหาไหมฮะ
ว้า
เหลี่ยมมันดีน่ะ
มันมีเนินเล็กบัง
เหลี่ยม
เปล่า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 เย่แว่แว่แว่ จุกกูจุกกู
ดีนะยิงแม่นแน่มาโดนสักเม็ด
ยิงไอ้มันยิงไอ้อันนี้บะจ้างกอซ่าบะจ้าง
20อ่ะ15
เอาเลยบอกปะ ใส่หัวคนตัวปะ
ผมมาชาติมัน ปรับปูนชาติมัน ไป ว่าระเบิดใส่ฮาวะ ตายแล้วตัวเดียวฮะมี หลังหินหลังหินกำลังลง นี่เจอละ
Marked a location.
พ่อหามาหันนะ
หลังต้นไม้เหรอ เออนะครับหลังต้นไม้หลังต้นไม้อันยิงไป3 นัดละ8 8 8คนสีกันหน่อย
Come on come on ลูกไม้หนู <laughs> ไม่ได้อยู่นอกวงอะ ต้องเล่นในกู้เนี่ย
เอาละ คนข้างหลังยิง
มีคนชาร์จมัน
ข้างหลังยิงมัน อ๋อห้านอนนะ
อ๋อหาละหาละหาละ
เรียบร้อย เยี่ยม
เศษ
กูเกือบตาย
ในบ้าน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาบนมาบน อ้าวคุย
เหี้ย ว้าวไว้
2-2แล้ว วงมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย จุบ เออบัจุบละ เยี่ยมโอ้ย
ไปแล้ว ไม่ชุบแล้ว
สะใจแง่ โดดไฟตัวเก่ามาได้นะบ้าง
แหม โอ้ยขว้างไฟให้ได้หล่นออกไปเลย เหี้ย
แหว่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 
ก็เบอร์ใจอ๋อว่าน่าขึ้นดี เอาไอ้ MK ยิงปาไปห้าอันเลย
ซัดตัวนี้ก่อน
อ้อมหลังอ้อมหน้าแบบ
โหดแท้
ตายละ อ่านอยู่หงแดง
เดี๋ยวโปรยสโมกเล่น ปูนปูนอยู่โฮงปูนอยู่โฮงปูน
กับหงแดงอ่ะ
อ้อมได้อ้อมได้อ้อมได้ เข้าวงเข้าวง
มูลค่า ชั้นสองห้าไงมูลค่าเลย จะโดนมาทิ้งละ
มาได้
โดนมาแล้วกำปืนกำปืน กำปืนแล้ว
อ๋อ
โดดมาแล้ว เติร์ดวิวดู
แปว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  เรียบร้อยแหว่แหว่แหว่โอ้ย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 จุกุจุกุ
แฟกันตัวฮะ